สระแก้ว- วันอังคารที่ 9 สิงหาคม 2565 เวลา 8:30 น.พลเอกเจริญชัย หินเธาว์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 ณ บริเวณอ่างเก็บน้ำคลองเกลือบ้านภักดีแผ่นดิน ตำบลหนองหมากฝ้าย อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว ซึ่งเป็นพื้นที่ในโครงการพัฒนาพื้นที่ราบเชิงเขาป่าโคกสูง 2 บ้านภักดีแผ่นดิน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยมีพลโทสุขสันต์ หนองบัวล่าง แม่ทัพภาคที่ 1 พลตรี อมฤต บุญสุยา ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ นายปริญญา โพธิสัตย์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พลเอกแอก ซอมโอน ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 ประเทศกัมพูชา พร้อมด้วยข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชนจำนวนกว่า 2,500 ราย เข้าร่วมในพิธีดังกล่าว อย่างพร้อมเพรียง ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายจัดงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และแสดงออกถึงความจงรักภักดีกองทัพบกได้มอบหมายให้กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ร่วมกับภาครัฐ ภาคเอกชน และภาคประชาชน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติดังกล่าว กองพลทหารราบที่ 2 รักษาพระองค์ ได้ดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลและกองทัพบก โดยร่วมกับจังหวัดสระแก้ว องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ส่วนราชการในจังหวัดสระแก้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคประชาชน จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยมีกิจกรรมที่สำคัญดังนี้ 1. กิจกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติจำนวน 90,000 ต้น โดยปลูกในพื้นที่กิจกรรม จำนวน 31 ไร่ และส่วนที่เหลือ มอบให้จังหวัดสระแก้ว โดยอำเภอทั้ง 9 อำเภอ ร่วมกับประชาชนทำการปลูกป่าในพื้นที่ป่าสงวน 11 แห่ง พื้นที่ป่าชุมชน 75 แห่ง พื้นที่ป่าตามโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานชายแดนไทยกัมพูชา โครงการผืนป่าอาเซียน พื้นที่ป่ารอยต่อ 5 จังหวัด รวมพื้นที่ทั้งหมด 450 ไร่ และมอบเงินค่าโครงการอาหารกลางวันให้กับโรงเรียนที่ร่วมกิจกรรมจำนวน 15 โรงเรียน โดยได้รับการสนับสนุนทุนค่า โครงการอาหารกลางวันจากกองทัพภาคที่ 1 2.
กิจกรรมปล่อยสัตว์พัน สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติจำนวน 90,000 ตัว 3. กิจกรรมจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติจัดแสดงพระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าพระพันปีหลวง การเสด็จมายัง ทรงงานร่วมกับพระบาทสมเด็จพระ ชนกาธิเบศรในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ประวัติโครงการ ศิลปาชีพตามพระราชดำริศิลปาชีพสี่ภาคการจัดแสดงหมอนไหมจังหวัดสระแก้วและศิลปาชีพจังหวัดแม่ฮ่องสอนโครงการหมู่บ้านยามชายแดนโครงการป่าชายเลนโครงการเต่าทะเลโครงการธนาคารอาหารชุมชน ฟู้ดแบล็ค โครงการ พัชรสุธาคชา นุรักษ์โครงการป่ารอยต่อ5จังหวัดการจัดแสดง โอท็อปและการท่องเที่ยวจังหวัดสระแก้ว 4. กิจกรรมจังหวัดเคลื่อนที่โดยกองพลทหารราบที่2รักษาพระองค์ได้นำกิจกรรมตามนโยบายของหน่วยเหนือมาร่วมกับโครงการจังหวัดเคลื่อนที่ดังนี้ 1. มอบถุงยังชีพเพื่อการศึกษาจำนวน30ถุง 2. มอบจักรยานสานฝันปันสุขจำนวน50คัน 3. มอบรถวีลแชร์ให้กับผู้พิการจำนวน90คัน การจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติในครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีอันเนื่องมา จากทุกภาคส่วนในจังหวัดสระแก้วจังหวัดนครนายกทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่ได้บูรณาการร่วมกันในการจัดกิจกรรมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของสมเด็จ พระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงงานหนักเพื่อประชาชนของพระองค์มาโดยตลอด นายยุทธนาพึ่งน้อย จังหวัดสระแก้ว ภาพข่าวณรงค์พัฒน์ขำ News24 รายงาน